ไปพี่เฉยนะครับผม <laughs> ผมเผลอดิไอ้ผมก็รู้นะก็เป็นบ่อยนะเป็นบ่อยมากเลยแต่แม่งเผลอไง พอจะเผลอ เล่นมา3ตัวเนี่ยของไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยไม่อีล้าค่าอีลมเลย
เขาเคยพูดว่าจะให้หรือเปล่า ครั้งหนึ่ง แล้วทำไมเขาไม่ให้ล่ะ เอานมจากขนมไป
โอ้โหเป็นเหี้ยอะไรเก็บมา ขุน10นี่ก็ได้ นาเบียนี่ก็ได้ <laughs> แต่เรา ของเต่าอะไรสักอย่างอะไม่ได้ โจทย์ผัดกันได้เลยว่ะ สองแก๊งนี้ผัดกันได้แล้วเฮ้ยว่าไงวะ มันดีอย่างเงี้ย สองแก๊งนี้ได้อาวุธสงครามไปกันเต็มเลย แต่ไม่รู้จะโวได้อะไรเหี้ยไหนวะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปปั้น ไอ้นี่เบอร์ ผมไปปั้นเบอร์วันนี้ เดี๋ยวขอดูของนะ ของก็มีอะไรเล่นวะ ปั้นเบอร์แต่ เฮ้ยเมื่อวานเขาทีมงานลืมไอ้นี่ให้เรานี่ <coughs> เมื่อวานเขาลืมให้หอมหอม คุณอุปกรณ์ สลาผมยังไม่โตเลยวะเรียกว่าไงวะ อืม จะเปิดจะเปิดจะปอปีสวัสดีคนดูด้วยนะครับผม นี่เข้าไปวิเวล69แล้ว อลิหรือคู่ต่อสู้เราแข่งพอหรือเปล่าที่จะทำของอย่างนี้ไง ถ้าแบบไม่แข่งพอก็ไม่ต้องไปทำหรอกขนาดนี้มันดูแบบ ไอ้นี่เกินไปไง แล้วมีดาราเกาหลีแล้วก็โอ อะไรโอเฮียอะไรไม่รู้โอเพียมไหม แล้วก็เซมเบ้นะครับผมด็อกเตอร์เซมเบ้โคโความาเสิร์ฟควายนะครับผมแมดด็อก หัว เสื้อ นี่หว่ากิจเมื่อวานเนี้ย โอ้ต้องไปทวงทีมงานแล้วเนี่ย ทีมงานลืมให้โค้ดเนี่ยเมื่อวานเนี้ย โอ้เสียใจว่ะ เราต้องไป พุทธอุปกรณ์ สลาผมยังไม่โตเลยวะเรียกว่าไงวะ อัน กิจกรรม แว้น ของ เมื่อคืนครับคนเราอาจจะมีตกหล่นกันบ้าง อาจจะมีตกหล่นกันบ้าง ก็ไปแล้วเซ็งเลย ไปหมดแล้ว <laughs> ไปหมดแล้ว เติบสวัสดี <laughs> โอ้ยเสียใจเลยว่ะ เฮ้ยมันมีแต่เสื้อว่ะไอ้เหี้ย นี่ก็เสื้ออีกแก เฮ้ยเดี๋ยวผมตีบวกชุดแป๊บนึงขอบคุณสำหรับชามนะครับผมขอบคุณนะ เดี๋ยวผมจะเอาชามอันนี้แหละไปเป็นตัวกำเนิดเฉิดฉาย เกมเอ้ยผัดกันได้เลยว่ะ สองแก๊งนี้ผัดกันได้เลยเฮ้ยว่าไงวะ มันดีอย่างเงี้ย สองแก๊งนี้ได้อาวุธสงครามไปกันเต็มเลย แต่ไม่รู้จะโวได้อะไร พอเถอะ <laughs> มีชามอัปเกรดไหม มีชามอัปเกรดไหม เพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรเก็บเวลพอของซอสมาร์ทมี ขอบคุณ อันนักตอมนะครับผมสำหรับไลน์นะครับ อันนักตอมเป็นไงบ้างเวลไหลแล้วผมปั้นตัวใหม่แล้วเด้อ รอแป๊บ ยังไม่มีเลย เนี่ยผมส่งรายชื่อที่จับรอบแรกไปให้เขาแล้วแล้วเหมือนเขายังไม่อ่าน เหมือนเขายังไม่อ่านอ่ะเหมือนเขากำลัง ก็คุณฟาทาราอะไรไม่รู้ เจสซี่5678นะครับผมคุณเฟกยูเฟกนะครับผมบูเลเบิล เนโคไลนะครับผมสมินอฟ ไปโอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวมี stream ต่อก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา บอดไปครับ หยุดอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวไปทำยา ฟาร์มนี่ ผมเอาของแป๊บอ่ะ
โฮมโวลเหรอโฮมโวลมันมีไอ้ล่าบังกันเท่าไหร่เนี่ยไปดูหน่อยสิ
มีแล้ว ตังค์ไม่มีดิตังค์มีอยู่ 6M เนี่ย แล้วเก็บไว้ ไอ้นี่ แต่ผมเคยเจอคนแบบ คนจำพวกแบบว่า ผมเคยเจอนะคนแบบว่าผมเล่นซิลนะแต่ผมเนี่ยผมเคยเจอแบบว่ามา หลอก อุปกรณ์วันนี้มาไว สวัสดีครับคุณสุปกรณ์สวัสดีครับคุณสุปกรณ์ทำงานไหมเนี่ย หรือว่างหรือทำอะไรอยู่อ่ะ มาไววันนี้มาไวเอ้ยไอ ทางเซิร์ฟหรือกิจกรรมกับซิลเลโทนะผมก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมทีมงานมีเงินรางวัลแจก เกือบจะทุกกิจกรรมเลยนะครับผมก็รอติดตามทางเพจซิลเลโท ไอเราเหี้ยผมไม่ได้เวลเลยจริงๆผมเวลผมตันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนเลยเหี้ยโดนไม่ได้บอดเลยผมอะ โดนเสิร์ฟตะพืช จะเอาอะไรไปสู้เขาล่ะ ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์59บวก7แสงอันหนึ่ง59บวก7แสง เต็ม ไปครับ เหงื่อออกร้านเลยเฮียกูไม่อยากอันนี้เลย คุณโกโกวานะครับผมเลยฟาเบกัสไปว่ะเสียใจด้วย เยอะจริงว่ะของเนี่ย เยอะแยะตะแปะขายไก่เลย โหหายไปคันนึงนี่คันที่สองแล้วเนี่ย หนูปลาย เราอย่าพูดแบบนี้นะ ออกจากตึงเดี๋ยวผมเก่ง ใครจะมาทำให้ผมหัวร้อนวะโอ้โหสีสันมันก็หายไปเลยแบบเนี้ย ผมก็บอกแล้วไอ้อะ ไม่ต้องทำการด้วยอย่างเงี้ยโดนผมเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผมเอา อันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาโชว์เอาชุดแป๊บนึง เฮ้ยชามอันนี้ผมไม่ใส่แล้ววะเลยอ่ะผมไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย2 ล้านว่ะได้แล้ว14 บาทเว้ย ได้ตังค์ซื้อเป๊ปซี่กินพรุ่งนี้แหละ14 บาท รอบที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปประสานทีมงานให้ไม่มีคาโซ่คาโซ่อะไรคาโซ่เมื่อวานผมลง stream ก่อนผมไม่ได้ทำกิจกรรมเมื่อวานอ่ะ ผมไม่ได้เล่นเมื่อวานผมบอกแล้วผมไม่เล่น <laughs> ผมไม่ว่า74 28 75 35 5M โยนสัก 5M ว่ะ ไม่ได้ฟาร์มครับโอ้โหเสียใจว่ะโอ้รับ M กันเต็มเลยไม่ฟาร์ม อย่าแล้วก็อย่า คูณไม่มีเลย นี่แหละปัญหา มันไม่ได้อยู่ที่เสื้อคุณวอตเก้า <laughs> เฮ้ยโอ้โหเรานี่ยูเฟกนี่ ไปฆ่าคุณวอตก้านี่ไงวะเนี่ย ขยับแบบลูดทีเดียวเลย เราจะเล่น skill 3 3ก็เดี๋ยวมาดูรายชื่อกัน ในส่วนของ กิจกรรมแว้นเมื่อคืนนะกิจกรรมแว้นเมื่อคืนนะครับผมไม่ใช่ของวันนี้นะของวันที่17นะครับผมเดือน8 67นะครับ ป้า ทำไมกูได้มาแค่33ขวดเว้ยยากูหายอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมึงใจร้ายกูจังวะ โอ้ ตั้งได้เมื่อไหร่จะไปหาเล่นด้วย1,000 เมตรตัวโยแจ้งปัญหา ใครไม่รู้ ผมรอชามอยู่เด้อเนี่ย ชามฟรีเนี่ยผมรอชามฟรีอยู่เนี่ย5 6 7 8
ขอดูก่อนว่าจะไปที่ไหน ไปแมปละวันน่าจะได้ไม่เบื่อ
มีสลาครับผม แบ็ค LACK แบ็ค ซาลานะครับผม รางวัลที่หนึ่งขุน10นี่ก็ได้ นาเบียนี่ก็ได้ <laughs> แต่เรา ของเต่าอะไรสักอย่างอะไม่ได้ จด
ขอดูก่อนว่าจะไปที่ไหน ไปแมปละวันน่าจะได้ไม่เบื่อ
ของไม่ตกไม่แตกเลย คุณสิทธิเมื่อไหร่จะมาเล่นด้วยกันมะเนี่ย ขอบคุณครับ ใส่สองชามได้วะ อีกสองบวกก็ได้เป็นได้จะได้เห็นก้อนแล้ว ก้อนสีเรียกว่าอะไรก้อนสีใช่ไหม ครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วทนไหมมีมาแล้วทนไหมมาแล้วทนไม่น่าจะมีรายชื่อติดนะเอ้ยมีปะวะ มาแล้วทน ก่อนหาตังค์ <laughs> หายาแดงก่อนดีกว่า ก่อนจะหาตังค์ ตื้อตื้อตื้อแล้วเมื่อกี้เห็นเหรอ เฮ้ยมีเอ็มขายเว้ยมีเอ็มขายซื้อกาแฟแล้วว่ะ ขายเอ็มหาค่ากาแฟเว้ยเฮ้ย ไว้ก่อนเดี๋ยวบอดเครื่องหนู ผมรู้แล้วผมเผลอ ผมรู้แล้วผมเผลอ ให้ ไฟ ไฟกินใช่ปะมันชื่ออะไรวะก้อนนะ <laughs> ไฟดากอนขอบคุณที่แชร์ครับ <laughs> เฮ้ยมาดิโถมาหาตังค์ได้มาเล่นเลยลองมาเล่นดูก่อน หาตังค์ได้นะจริงๆเนี่ยเขารับกันเอ็มมา7 บาท7 บาท7 บาท
แต่ เราเสียดายเวลาที่ผ่าน
74 28 75 35 5M โยนตั้ง 5M ว่ะ ไม่ได้ฟาร์มครับโอ้โหเสียใจว่ะโอ้โหรับ M กันเต็มเลยไม่ฟาร์ม เดี๋ยวรอรายชื่อที่ทีมงานก่อนมันน่าจะพรุ่งนี้ว่ะ แต่ทีมงานเขาเกินกับผม ถ้าลุ้นรับนี่ผมบอกเลยรายชื่อเพียบ มาให้ผมถ้าให้ผมสุ่มนะ เล่นแบบคุณป๊อกเขย่า <laughs> เอาจีไปพอเฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยกูเล่นแบบคุณป๊อกเขย่าแล้วคุณป๊อกเขย่าโดนฆ่าบ่อยคุณป๊อกเขย่าโมโหคุณป๊อกเขย่ากูบอกกูไม่เล่นก็ได้กูไปสร้าง เดี๋ยวผมหาพ่อค้าหัวเครดิตเลยมา จะไป ผมไหวเดี๋ยวย้ายแมปแล้ว เดี๋ยวไป ย้ายแมปแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะโว ก้อนพรุ่งนี้นะน่าจะได้โวก้อน <laughs> เซิร์ฟเหงาเลย <laughs> ตังไงไม่หาให้ดูสักที ตังไงโดนตบทุกวันเลยเอาตังไงไปหาล่ะครับผม No limit หัวเอ้ยทำไมมีแต่หัววะ ทำไมมีแต่หัว ตัวน้องข้าวอะ ไอ้กางเกงกับเสื้อ เดี๋ยวขออนุญาต เข้า มาสร้างตัวแป๊บ สวัสดีคนดูนะครับผม
โฮโบเหรอโฮโบมันมีให้ล่าบังนานเท่าไหร่เนี่ยไปดูหน่อยดิ
ผมเสนอผมบอกทีมงานให้แล้วนะขอบคุณสำหรับไลฟ์นะครับ โอ้ยเหนื่อย เมื่อยจัง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ เล่นเลยเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมตั้งใจเล่นเลยเดี๋ยวผมไป ตีด้วย แต่ก็เอาของ160มาเล่นก็พอนะไม่ต้องถึงเอาของ200มาเล่นหรอก ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยครับ นี่ก็อยู่กับซิลเลโทนะครับผม Bot combo ได้ครับแต่ต้อง bot ได้ auto combo ได้แต่ต้องเอา skill ออกเอา skill ออกจากช่องเลย ช่องนี้เลยแล้วมันจะ combo ให้เลย auto combo ครับ auto combo มันจะออกจากช่องนี้ให้เลยน้ำ drop ดีกว่าว่ะ อย่างนี้แหละธรรมดามันเป็นธรรมดาครับ เดี๋ยวขั้วอำนาจใหม่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะไม่เหงาแล้ว ยุคสมัยใหม่มันย่อมมีเกิดขึ้นมาเสมอเท่าไหร่นะไอ้แค่ไอ้ที่กลัวกลัวที่สุดอะไอ้เก่งอะผมไม่กลัวเลยผมกลัวขายหนีอย่างเดียว <laughs> เก่งก็มีคนที่เก่ง ปิดไว้อยู่แล้ว เออ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณปังแล้วคุณปังผมก็ว้าวุ่นเลยทีเนี้ยจะมาตีกับใครละทีเนี้ย ฮะ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ไปทำยา